สวัสดีครับศิวกรนะครับ DSC ครับ ก็อันนี้เป็นผลงานของ ทาง DSC ที่ได้รับใช้บริษัทปรีชาถาวรอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่ ขนาดความกว้าง 40 นะฮะ แล้วก็ยาว 70 นะครับ อันนี้ทางพี่หนุ่ยนะครับ เป็นสถาปนิกระดับสามัญนะครับ ออกแบบเอาไว้ และทางผมก็มาทำภาพเป็น CG ให้กับทาง พี่โอ พี่เอ พี่แอนนะครับ พี่ณเดชน์นะครับ ก็เป็น owner นะครับ ก็ทำผมก็ทำออกมาให้เห็นว่า สวยงามเพียงใด นะครับ ก็มีเพลงพี่เบิร์ดด้วย สบายสบาย <laughs> นะครับ ก็ให้ดู exterior ข้างนอกนะครับ ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง เอาแบบนี้ไหมนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่หลายครั้ง 2 ครั้งนะครับ ก็ ให้เห็นว่าเวลารถจะเข้ามาทำงานเป็นอะไรยังไงบ้าง มีภายนอกแล้วก็ต้องมีภายในนะครับ ก็ แต่จริงๆก็คือจะเป็นอู่นะครับ เอาไว้สำหรับทำ R&D ทำผลิตรถถัง หรือว่ารถยิงขีปนาวุธนะครับ ตอนนั้นก็คือส่งท่านพลเอกอุดมเดชนะครับ แล้วก็ส่งทางกองทัพบกนะครับ มีรถหลายอย่างเลยนะครับ ทางการทหารทั้งนั้นเลยนะครับทางผมเองก็ได้ทำ ตั้งแต่ ตัดหัวเข็มเทพื้นนะครับ แล้วก็ขึ้นโครงเหล็ก น็อคดาวน์นะครับของ DSC นะครับ แล้วก็มีการมุงแผ่นนะครับ ก็ facade ข้างหน้าตัดออกที่ว่าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้ทำแบบเต็มรูปแบบ ไม่ได้มีออฟฟิศด้วยนะครับ ก็ทำมาเพื่อเอาไว้ได้ใช้งานเพิ่มเติมนะครับ ของทาง ปรีชาถาวรนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่โอ พี่เอ พี่แอน แล้วก็พี่ณเดชน์มาณที่นี้นะครับ ที่ ได้ให้ทาง DSC ศิวกรได้รับใช้นะครับ ก็เป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะมีรูปท้ายคลิปนะครับ หน้างานจริงนะครับ เนื่องจากหลายปีแล้วทาง พนักงานก็ ไม่รู้ว่าเอาไฟล์ทั้งหมดไว้ไหนนะครับ แต่มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ แต่ก็เป็น ความจริงที่ทำ
ก็ขนาดความกว้างก็ประมาณ 80 เมตร ยาว 70 เมตรนะครับ ก็มีเครน มี corbel นะครับ สูงประมาณ 9 เมตรนะฮะ แล้วก็ 30 ตันสุดท้ายนะครับ เป็นโครงเหล็กน็อคดาวน์นะครับ ก็ทำสีอย่างเรียบร้อยสวยงามนะครับ เราก็turnkey ทำทั้งระบบเลยนะครับ ตั้งแต่พื้นขึ้นมา foundation นะครับ ยันถึงหลังคา นะครับ มี walkway สำหรับ service lift ได้ด้วย ขอบคุณมากเลยครับ ครับก็ของเราทำรั้วด้วยนะฮะ รั้วแบบแผ่นเสียบนะฮะกันน้ำท่วมเข้ามา ครับเป็นการเสียบต่อกันต่อกัน เราทำแบบเสาขึ้นมา เพื่อให้รับ กับผนังที่มาเสียบเสียบเสียบนะครับ ทำรั้วหลายร้อยเมตรครับทำของปรีชาถาวรนี้นะครับ